ตัว
เอาละครับนี่คือคลิปตัดตอนต่อจากเมื่อกี้นะครับ
ว่าย
เก็บของ
เมื่อ
ตัว
เก็บของเก็บของ
กี้ เทปมันหลุดนะครับ
ไปเลย เดี๋ยวกันปิดประตูก่อน
แล้วก็เลยต้องเข้าเซิร์ฟมาใหม่
วายบิ๊กซี่
เอาละครับเราดำเนินการสร้างอันนี้ต่อไปเลย
เมื่อกี้อะไรวะ
ต่อตอน ตบใหญ่ๆเลย
อีตูดอีตูดอีตูด
โอ้ยปวดคอเลยปวดคอ
เออ ดูอีตูดอีตูด
เอาล่ะเราได้ดำเนินการ เอาเอมโมโลปิด
อีตูด
แล้วนะครับ
เอ้า
นี่นะครับนี่นะครับจะได้ยินเสียงกีตาร์ของคนคนบางคนนะครับ
เลย เอาประตูเดียวเลย อีตูดไปแล้วอีตูดหรืออีบ้า
เอาละครับต่อไปเราจะทำ
อย่างหนึ่งพี่ต้องการที่สุด
ทำการเผาแล้วเราจะทำการเผา
เมื่อมันอะไรกัน
นี่นะครับเราจะเผาด้านไหนเราเผาเลือกได้ตามสบายเลยนะครับ นี่นะครับเราจะเผาที่ไหนก็ได
ดู ดูดูค้นเข้ามา
นี่เราจะ แอมมาลอนี่มันจะไม่พัง แอมมาลอนี่มันจะไม่พังนะครับ
ดูดู
เอาละครับเราได้ เอาละครับ
ไฟเช็คเหรอ
ใช่เจ้าม้าลายมันใกล้ตายแล้ว
เออ
นี่นะครับเพลิงเพลิงแค้นมาแล้วนะครับ
อ้าว ไม่ตกเฉย
ถ้าท่านอยากดู
ว้า
โบนัสคลิป
ปิดประตู
subscribe แรงอัพอะไรได้
เออ
นี่
อ้าว
ดู
เลยนี่เล
ดูเนี่ย
ย
เฮ้ยกันทำอะไรอ่ะไหนดูหน่อย
นะครับ
ไหนมาดูหน่อย
เราจะเผามัน
เออ ดู
มันยังเผาไม่ได้ได้ครับ เดี๋ยวมันน่าจะรามไปนะครับ
กันอย่าไปเอา
เจ้าม้าลายนี่ headshot มันไปแล้วนะครับม้าลายม้าลายสีบาสีบา
มันดัง
Z O O แปลว่าสวนสัตว์
กัน
เอาละครับ
แล้วพี่ไม่เล่นนะ
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้